ขณะนี้คุณกำลังรับชม KOL Family สนับสนุนโดย Zone4 Extreme และรับกด point ลด 10% เกมแลนต้อง napass ช่อง85ทำไมปลาจึงวางไข่
เพราะถ้าโยนไข่มันจะแตก
ล้างจานยังไงมือไม่ให้เปียก
กินแล้วแช่ให้แม่ล้าง
เพราะอะไรหาเรื่องตาย
พม่าแหกคุกไง
ชีวิตอะไรเอ่ยวิ่งไปคิดเลขไป
ชีวิตรันทด
ทำไมซาลาเปาถึงอาย
ก็เพราะขนมจีบไง
ปลาอะไรโดนแล้วสลบ
ก็ปลาตีนไง
ปลาอะไรคุมทะเล
ปลาเก๋า
ปลาอะไรเข้าวัดบ่ได้
ปลาหัวเจ้าอาวาส
ทำไมหินถึงจมน้ำ
เพราะว่ามันว่ายน้ำไม่เป็น
ถ้าลูกเป็ดโดนลูกไก่แกล้งจะไปฟ้องแม่ว่าอย่างไร
กาบกาบ
ณห้างแห่งหนึ่ง เวลาตี 5เสียงมือถือดังขึ้น
สวัสดีครับ
พี่เปิดห้างให้หนูได้ปะ
ห้างเปิด 10 โมงนะครับ
พี่เปิดห้างให้หนูเถอะหนูขอแล้วนะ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 
อ๋อไม่ได้ครับ ห้างเปิด 10 โมงครับ แค่นี้นะครับ
พี่เปิดห้างให้หนูไม่ได้หรอ ขอเถอะนะนะพี่นะ
ไม่ได้ครับ ถ้าจะเข้าห้างก็คุณต้องเข้า 10 โมงนะครับ
เอาพี่หนูไม่ได้จะเข้าหนูจะออก
คนต่างด้าวลักลอบเข้าประเทศ
เฮ้ย คนที่หนึ่งอ่ะร้องเพลงชาติไทยดิ
ประเทศทาล้วนและเนื้อชาติไทย เปประชาละปะทายก็ทาทุสัว
ไปเลยไปเลย คนแรกไม่ผ่านอ่ะแต่คนที่สองมานี่ดิ
ปะเตละไตรวมเลือดจะจาจะไต
เฮ้ยไอคนนี้ก็ไม่ผ่านอ่ะไปตามเพื่อนเองมาเลย คนที่สามอ่ะมานี่ดิร้องเพลงชาติไทยให้ฟังหน่อยเริ่ม
ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย เป็นประชารัฐ
โอเคโอเคผ่านไปได้เลย
คนที่สามเดินวนกลับมาแล้วบอกเพื่อนสองคนนั้น
กูบอกไปแล้วว่าให้สอนทุกๆว่า
มีเด็กหนึ่งคนเกลียดคุณนายมากๆวันที่คุณนายออกไปทำงานเด็กจึงมากระซิบบอกนกเอี้ยงทุกวันให้พูดว่า
อีคุณนายต้องตาย อีคุณนายต้องตาย อีคุณนายต้องตาย
หลายวันต่อมาคุณนายกลับบ้านมา
อีคุณนายต้องตาย อีคุณนายต้องตาย อีคุณนายต้องตาย
คุณนายถึงกับช็อกและตกใจไปในทันที
ทำไมนกพูดแบบนี้ นกมันแช่งเราหรือยังไงเนี่ย ไม่สบายใจแล้วสิ แบบนี้ต้องไปหาหลวงพ่อที่วัด
วันต่อมาช่วงเวลาตอนเช้า
หลวงพ่อคะ นกที่บ้านเนี่ยมันแช่งดิฉัน ควรทำยังไงดีคะ
อืม แบบนี้ต้องแก้นะ เอางี้นะโยม เอานกเอี้ยงที่วัดไปเลี้ยงสิ ตัวนี้มันธรรมะธัมโมนะ เผื่อจะมีอะไรดีขึ้น
วันต่อมาคุณนายกลับมาจากที่ทำงานนกเอี้ยงตัวเดิมพูดแบบเดิมว่า
อีคุณนายต้องตาย อีคุณนายต้องตาย อีคุณนายต้องตาย
นกเอี้ยงจากวัดพูดสวนกลับมา อ้าวสาธุ
เฮ้ยเมื่อวานน่ะเนี่ยนะกูพาเมียไปเกาะเสม็ดมาเว้ยแม่งไม่ได้นอนทั้งคืนเลยว่ะ
โหยเงากันยับเลยดิ ใช่ไหมทั้งคืนเลยใช่ไหม
ก็กูไปเช้าเย็นกลับอ่ะดิก็เลยไม่ได้นอนกลางคืนเลยเนี่ยโอ้ย
นายวันก่อนอ่ะฝนตกอ่ะรู้ไหม
เป็นยังไงครับ
น้ำท่วมเท่าตาตุ่มผมนี่ตกใจมากๆเลยนะครับ
ฮะมันแค่เข่าเองนะจาน
ใช่ครับผมยืนอยู่บนหลังคา
วันก่อนครับ
ทำไมเหรอครับ
ผมเพิ่งไปบอกเลิกแฟนมาจาน
ไปบอกเลิกเขาทำไมอ่ะ
ก็เขาเป็นผู้หญิงกลางคืนนะดิจาน
เอ้าทำไมเป็นงั้นล่ะยุคนี้ผู้หญิงกลางคืนก็เยอะนะก็เป็นเรื่องปกตินี่
กลางคืนเขาเป็นผู้หญิงกลางวันเขาเป็นผู้ชายดิจานเย้ย
วันก่อนครับ
ครับ
ผมตื่นขึ้นมานี้อกตัญญูเลย
ทำไมครับ
เพราะว่าผมลืมตา
วันก่อนครับ
ทำไมครับ
ผมไปสระว่ายน้ำมา สาวนี่กรี๊ดตึม
โอ้โหกระโดดน้ำอย่างหล่อเท่เหรอ
เปล่าครับ หัวผมไปฟาดขอบสระ
นี่วันก่อนครับ
ทำไมครับ
ผมขับรถป้ายแดงมาเข้าหมู่บ้านเสาเห็นนี่กรี๊ดเลยนะ
เอ้า รถหล่อเท่ คนก็หล่อเท่นะเนี่ย
เปล่าครับขับรถเสยป้าข้างบ้านฟันโยกไปที
แฮ่ วันก่อนครับ
ว่ายังไงครับ
ผมไปดูคู่บอลแมนยูหงส์แดงที่ร้านหมูกระทะมา
เป็นยังไงครับ
ผ่านไป20 นาที คนนี่ลุกฮือทั้งร้าน
โอ้โหแสดงว่าแมนยูเตะบอลเข้าอะดิ
เด็กหลังร้านเดินมาเตะปลั๊กทีวีดับ